นี่ครับมาถึงแล้วปรางค์ฤาษี
เป็นที่ทำพิธีอะไรสักอย่างศักดิ์สิทธิ์อะ
เป็น โบราณสถาน
สิทธิ์
นี่ครับ ตามหลักเขาบอกว่าก่อสร้างราวๆพุทธศตวรรษที่15 16ประมาณนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นบรรณาลัย นี่บรรณาลัยประตูบรรณาลัย นี่ครับ พาชมบรรยากาศรอบๆโดยรวม ไม่มีอะไรแล้วเลือนลางจางหายหมดเลยไม่มีตัวหนังสือ ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ครับ
ตรงนั้นเหมือน